ชื่อเดิมของวัดเทพาไพโรจน์คือชื่ออะไรคะ
ชื่อวัดพระสามองค์เนี่ยครับ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นชื่อวัดพระสามองค์คะ
เพราะว่าปั้นพระพุทธรูปขึ้นมาสามองค์ ทีนี้รัชกาลที่สามเนี่ยส่งข้าราชการคนหนึ่ง มาดูแลเมืองเทพา แต่ก่อนการที่ข้าราชการก็จะไปไหนเนี่ยมันไม่เหมือน ข้าราชการสมัยนี้ที่ย้ายไปแล้วก็มีผู้ว่าขึ้นรถไฟก็ไปเลยแต่ก่อนนี้ก็มีทั้งคนเดินหนังสือ
ค่ะ
หมอ ถ้าเป็นคนพุทธก็พระเป็นหมออะไรก็มาเนี่ยก็มากันสามองค์มากันสามคนพี่น้อง ทีนี้มาสร้างบ้านเรือนอยู่แถวหน้าวังต้นประดู่นั่นแหละสามคนพี่น้อง แล้วก็มาถึงก็มีพระมาด้วยอะไรด้วยนะตอนนั้นนะแล้วก็มาสร้างพระสามองค์นี้แหละขึ้นมา ชื่อว่าวัดพระสามองค์ แรกๆสร้างสมัย
รัชกาลที่สอง
รัชกาลที่สามต้นรัชกาลที่สามเนี่ย ที่ก็ส่งคนมาดูแล
แล้วตอนนี้
เปลี่ยนชื่อใช่ไหม
แล้วชื่อใช่ค่ะเปลี่ยนชื่อมาได้ยังไงคะ
ชื่อแล้วทีนี้มาเปลี่ยนชื่อตอน รัชกาลที่ห้าเปลี่ยน เพราะตอนที่รัชกาลที่ห้าเสด็จมาที่เมืองเทพา ตอนนั้นเจ้าเมืองชื่อ ว่า พระยาดำรงเทวฤทธิ์ ชื่อเล่นชื่อเรืองเป็นคล้ายๆอำเภออะไรสมัยก่อน
คล้ายๆนามอำเภอ
ประมาณนั้นแหละแต่ไม่ได้ครองเมืองอะไรนะเป็นพระยาส่งมา รัชกาลที่ห้าเลยนะรัชกาลที่สามก็พระสามองค์อยู่มีพระสามองค์อยู่แล้วทำเป็นเพิงสังอะไรมุงจางเนี่ยรัชกาลที่ห้ามาเนี่ยก็ให้
สร้าง
แล้วตอนนั้นพระยาดำรงเทวฤทธิ์เนี่ยแกชื่อจริงชื่อแกว่าแกชื่อเรือง แต่ยศน่ะพอเป็นข้าราชการก็ตั้งให้เป็นพระยาก็เป็นพระยาดำรงเทวฤทธิ์ วงเล็บว่าเรือง ทีนี้นายเรืองเนี่ยเป็นคนขอวิสุงคารามคำว่าวิสุงคารามหมายถึง เป็นเขตที่ สำนักพระราชวังกษัตริย์จะต้อง ให้ขอบเขตว่าวิสุงคารามเนี่ย
อาศัย
ถ้าคุณจะอุปสมบทในนั้นคุณต้องอุปสมบทในเขตวิสุงคารามนี้เท่านั้นคุณจะสร้างอาคารอะไรก็นั่น
ก็ต้อง
ครับอันนี้ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยวิสุงคารามเนี่ยอุโบสถตั้งวิสุงคาราม
อ๋อ คล้ายๆว่าเป็นอาณาเขตบริเวณ
อาณาเขตที่สามารถจะทำกิจของสงฆ์ได้ก็ให้มาแล้วให้ชื่อว่า เทพาไพโรจน์ไพโรจน์มาจากคำว่าเรือง
เรืองตอนที่ พระพังอะค่ะ มันเกิดในช่วงปีคศไหนคะ
2505เดือนไหนไม่รู้จำไม่ได้
สองพันห้า นู่นช่วงรัชกาลที่สามที่ห้าไหมคะ
ไม่รัชกาลที่5ยังเป็นเพิงอยู่มีพระสมบูรณ์แบบแต่ว่าเป็นเพิงที่ไม่สมบูรณ์เป็นเสาสี่เสาอะไรเนี่ยหลังคามุงก็คนสมัยโบราณน่ะเนาะหนูไปดูแหลมตะลุมพุกกันเดือนไหน
ยังเป็นเพิง
มันพายุมันหางพายุมันมาอยู่นี่ แต่ตัวพายุใหญ่มันที่นครศรีธรรมราชที่มันกวาดคนแล้วตอนนั้น หนูไปดู2505ที่พังกันนะพอพังเสร็จแล้วก็ซ่อม ตอนที่ซ่อม ผมเองก็ยังเด็กๆ เสียนเก็บไว้ใต้พระใหม่ที่เขาทำนั่นนะ
อ๋อตอนที่พังแล้วก็เศียรเก็บไว้ แล้วก็รอใหม่เหรอ
หล่อใหม่ไอ้ที่ของหล่อใหม่
อ๋อ
หล่อใหม่โดยช่างท้องถิ่นนะ แต่ที่ทำนี่ก็เป็นช่างท้องถิ่นที่มาจากสงขลากัน ในนามสกุลที่สืบเชื้อสายมาจากสุลต่านสุไลมานสงขลา ก็มีพิทักษ์คุมพลนี่ณพัทลุงเนี่ยเชื้อสายสุลต่านหมดเลยนะครับ